ดาราสาวแต่งงานสองปีไม่คิดมีทายาทแม่ประกาศลั่นพร้อมเลิกทำงานเลี้ยงเอง แต่งงานกันมาก็สองปีแล้วแต่ก็ยังไร้วี่แววข่าวดีเรื่องทายาทสักทีสำหรับคู่ของหญิงรฐาและตุล ตุลยเทพและวันนี้ขอควงคุณแม่สุดที่รักน้อยโพงามมาเปิดชีวิตครอบครัวที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดพร้อมอัปเดตเรื่องลูกให้ฟังว่า แต่งมาสองปีเรือนหอเสร็จแล้วหญิงยังไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตุลยังไม่ได้ตกแต่งสาเหตุที่ไม่ย้ายไปอยู่เรือนหอเพราะยังไม่เสร็จหรือติดแม่ หญิงรวมรวมแต่ก่อนบ้านพี่ตุลจะอยู่กับคุณพ่อพี่สาวพอคุณพ่อเสียพี่สาวอยู่บ้านคนเดียว เราไม่อยากให้พี่สาวอยู่บ้านคนเดียวเลยให้พี่ตุลกลับไปอยู่บ้านตัวเองด้วยส่วนคุณแม่ เราอยู่ตอดบ้านเป็นคนชอบอยู่บ้านตัวเองก็เลยเป็นลักษณะสามวันอยู่บ้านพี่ตุลอีกสี่ วันมาอยู่บ้านแต่ก็มีซื้อคอนโดเอาไว้แต่ยังไม่ได้ตกแต่ง ลูกสาวติดคุณแม่ได้ยินแบบนี้อิ่มเอิบไหม แม่น้อยไม่ต้องได้ยินหรอกการกระทำมันห่างแม่ไม่ได้ยังบอกเธอมีสามีแล้วนะ เธอยังให้ฉันเกาหลังอยู่เขาเกาไม่เหมือนแม่เกาเอ้าจะมีผัวทำไมมันก็มาอ้อนเรื่อยๆ ตกลงลูกสาวติดแม่หรือแม่ติดลูกสาวแม่น้อยก็ทั้งคู่เหมือนกันเลยแม่ก็ไม่มีใครมีหญิงคนเดียวแล้วมามีลูกชายนี่แหละ จะไม่ให้รักมากได้ยังไง หญิงมีหญิงคนเดียวหญิงไม่ใช่ลูกนะแล้วมีลูกชาย ลูกเขยคนนี้เหมือนกับหนึ่งของขวัญพอเสร็จที่เบื้องบนส่งมาเลยไหม แม่น้อยแม่ยอมรับตรงนั้นมันมีอะไรที่มาเติมเต็มบ้านเราบ้านเราไม่มีผู้ชาย แล้วจุดไหนที่แม่เริ่มรักลูกเขยมากกว่าลูกสาว แม่น้อยฉันทำอะไรเขารับประทานหมดเลยทุกอย่างส่วนหญิงคำสองคำแล้วมันวางบอกว่าอร่อยแค่นั้นเอง แล้วคนที่กินหมดมันน่าชื่นใจไหม เราต้องคอยดูเลยว่าวันไหนลูกเขยจะมาบ้านวันไหนจะคอยถาม ตุลทำอย่างนี้คงที่ตลอดพอวันศุกร์เขาจะมาบ้านฉันจะเอาหมาของเขาไปอาบน้ำคอยตุลมา แล้วเจ้าหมาก็รักพ่อรักแม่มันเราก็ทำให้สะอาดตู้ปลาบ้านช่องที่นอนเราก็ทำให้สะอาดหมดเลย ลูกชายกับลูกสาวมานอนจะต้องหอมห้องน้ำฉันไปล้างเองนะ แม่น้อยทราบเมื่อไหร่ว่าตุลเขาไม่สามารถแกะเม็ดเงาะเองได้ แม่น้อยแม่เกดเขาเมามาแม่เขารักเขานะเนี่ยเลี้ยงมาขนาดไหนมันไม่กินนะผลไม้ ไม่เลาะเม็ดให้มันอะมันไม่กินฉันก็ไปซื้อมีดที่คว้านมาบาดมือทำไม่เป็นเลยได้มา สี่ถึงห้า ชิ้น นางก็กินหมดลูกฉันเนี่ยลองกองอย่างเดียวพี่ตุลแม่ทำให้ขนาดนี้หลงเราขนาดนี้ตุลก็รู้สึกซาบซึ้งใจขอบคุณแม่น้อยครับทำมาตลอดผลไม้ไม่ใช่จานเล็กๆคือเป็นถาด ใส่เหมือนของโรงแรมมาเราก็เกรงใจ แม่น้อยเขาทานหมดตุลถ้าทานไม่หมดเดี๋ยวคุณแม่เสียน้ำใจ แม่น้อยบ่นเราเรื่องแม่สีเรือนหญิงด้วยความที่หญิงอยู่กับแม่มาตลอดเวลาอยู่บ้านตัวเองแทบจะไม่ต้องทำอะไรเหมือนมีคนทำให้ตลอด เขาจะรู้สึกว่าเราทำอะไรไม่เป็นเลยถ้าเราไปเมืองนอก ไปต่างจังหวัดกับพี่ตุลแล้วเราทำอาหารให้เขากินเป็นไหม แต่เขาไม่เคยมาเห็นหญิงไงว่าหญิงทำอาหารเช้าให้พี่ตุลกินนะตื่นมาหญิงปูเตียงหญิงเก็บเตียงนะ เขาไม่รู้แม่น้อยฉันจะไม่รู้ได้ไงอยู่บ้านเธอลงมาถามคุณแม่อยู่ไหนแล้วก็ขึ้นไปพอมันออกไปใครปูที่นอน นี่นี่ผูเตียงเช้ามาตุนมาชงกาแฟแล้วน้องหญิงไปไหนน้องหญิงเข้าห้องน้ำครับยังไม่เสร็จ เขามาเอากาแฟขึ้นไปให้หญิงเราสลับกันหญิงบอกทำอาหารเช้าให้ตุลแต่แม่บอกตุลทำอาหารเช้าให้หญิง ตุลถ้าอยู่ที่บ้านคุณแม่หญิงไม่ต้องทำเพราะมีคนทำให้แต่ถ้าไปเที่ยวกันเมืองนอก บางวันเขาตื่นมาทำอาหารเช้าทอดไข่ทำเบคอน หญิงนั่นเป็นเรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องที่แม่ชอบบ่นหญิงเป็นคนที่เพื่อนกระเทยเยอะ แล้วมันกลายเป็นว่าสำเนียงหรือวิธีการพูดกับสามีมันจะไม่หวานเราเหมือนเป็นเพื่อน เป็นที่ตั้งแต่คบตั้งแต่จีบกันมันไม้ได้มีโมเมนต์สวีทมากเหมือนคนรู้จักกันอยู่แล้ว หญิงดูเป็นผู้ชายมากกว่าพี่ตุลอีกแบบพี่ตุลเดี๋ยวขึ้นข้างบนแล้วนะ แม่ก็จะแบบว่าทำไมพูดจาแบบนี้กับพี่เขาค่ะ ขามันหายไปไหนหมดหญิงก็แบบหญิงต้องพูดค่ะด้วยเหรอสวะ แบบพี่ตุลค่ะมันก็เขินอ่ะแม่น้อยเขาก็เปลี่ยนเบาลงแล้วแม่น้อยรู้สึกกลัวพี่ตุลอายว่าแม่ขายส้มตำแม่น้อยเขาทำงานบริษัทใหญ่ๆเขาทำของเขาเราไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ เขาปูพื้นมาคบค้าสมาคมกันยังไงแล้วพอได้แม่ยายแม่ยายตำส้มตำแล้วดิฉันติดดินฉันเคยถามเขา ว่าแม่ไปตำส้มตำตุนว่าอะไรไหมตามสบายเลยครับแม่ทำที่แม่สบายใจแม่ทำเลยครับ คำนี้เท่านั้นเองฉันจบเลยได้ใจฉันมึงไม่มีลูกไม่เป็นไรฉันตำส้มตำไป แต่ถ้าให้ฉันหยุดก็มีหลานให้ฉัน ถ้าสองคนนี้มีลูกแม่น้อยเลิกเลี้ยงหลานอย่างเดียว แม่น้อยจ๊ะ แต่ถ้าไม่มีลูกตำไปตลอดชีวิต แม่น้อย จนกระทั่งฉันถือไม่ไหว หญิง อีกสองปีก็ถือไม่ไหวแล้ว แม่น้อย ฉันเพิ่งหกสิบแปดเอง ใจพี่หญิงจริงๆอยากให้คุณแม่เลิกตำส้มตำ แม่น้อย อย่าถามมัน หญิง คำว่าเลิกตำส้มตำมันไม่ใช่อยู่ดีๆแค่ยืนตำอย่างเดียว มันต้องดูซื้อของคุยกับคนถือของ เตรียมของมันมี detail เยอะสั่งของต้องสั่งแต่เช้าตรู่เราเห็นเขาทำก็รู้สึกว่าเขาเหนื่อย ก็อีก option ถ้าอยากให้แม่หยุดต้องมีหลาน หญิง อายุมากแล้วอย่ามีเลย แม่น้อย ข้ออ้างเธอเปล่า จากการทำร้านส้มตำมีเรื่องหนึ่งที่แม่น้อยไม่บอกหญิง เพราะกลัวหญิงจะไปปิดร้านส้มตำ แม่น้อย แม่ทำร้านขาดทุนสองล้าน หญิง รู้อยู่แล้วรู้มาตลอด แม่น้อย วันที่โควิดขอโทษนะ มันไม่มีหนี้สินแล้วโควิดมาเขาควักเงินห้าแสนไปจ่ายตรงนั้น มันจบแล้วไงแต่ทีนี้พอเปิดมามันก็ไม่ได้อย่างนั้น มีขาดทุนบ้างแต่ไม่อยากให้ลูกรู้ ยิ่งพอมาแต่งงานกับตุลแม่เตรียมทุกอย่างเลย ไม่อยากให้ใครรู้แม่รีบหาเงินขยันมาก ตอนนั้นยังไม่ได้ออกบูธด้วยนะ วันหนึ่งจะขายได้เท่าไหร่คิดทุกอย่างผลสุดท้ายมันก็ไม่หลุด จนคนนี้ต้องไปเคลียร์อย่างเดิมแม่เจ็บใจตรงนี้แหละ หญิง แต่ก็ห้ามไม่ได้ยังทำอยู่ แม่น้อย เขาให้เลิกหลายครั้งแล้ว แต่แม่ไม่เลิก หญิง คือมันไม่ใช่หรอก คือเรารู้อยู่แล้วต้นทุนที่ทำร้านก็เป็นเรา ทุกวีคต้องเบิกเราเพื่อไปซื้อของเข้าร้าน สุดท้ายพอขายของไปมันต้องไปจ่ายค่าเด็กค่าเช่าที่ มันไม่ได้อะไรแต่ทุกวันนี้ที่หญิงให้เขาทำเพราะหญิงรู้สึกว่าทันคือความสุขเขา เรามีกำลังไป support เขานะวันนี้ก็ support เขาไปหญิงถึงบอกว่าอีกสองปีคงหยุดแล้วแหละ เงินที่หายไปเราไม่ติดตรงนี้อยู่แล้ว หญิง หนูไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว คือทุกวันนี้สิ่งที่เขาทำมันคือการหมุนนะ ถามว่ากำไร คือเวลาลงทุนต้องได้กำไรแต่หญิงเป็นนักลงทุนที่ไม่ได้กำไรมาทั้งชีวิตเลย แต่กำไรหญิงมันเป็นกำไรจากทางอื่นมากกว่า หญิงยังมีงานทำ หญิงรู้สึกว่านี่คือกำไรในชีวิตขอบหญิงแล้วแหละ แต่ในส่วนของเขาเขาทำแล้วมีความสุขเขาได้ตัง ได้เขอคนคนบอกของเขาอร่อยมันเป็นความสุขของเขาหญิงรู้สึกว่าเขาคงสนุกของเขาในแบบนั้น แล้วมันไม่ใช่ก้อนที่มันมหาศาลหรืออะไรก็ยังให้เขาหมุนไปเรื่อยๆที่เขาทำข้อตกลงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเรื่องแม่กับร้านส้มตำอยากได้ยังไง หญิงเอาจริงๆหญิงทำใจแล้วเอาจนเขาเริ่มเหนื่อยแล้วเขาหยุดเองจะไม่บ่นแล้ว พี่หญิงเคยปรึกษาไหมเรื่องแม่ลูกทะเลาะกันตุลมีตลอดเลยครับส่วนมากจะเป็นเรื่องงอนกัน หญิงถ้าแม่งอนก็จะฟีลตึงๆสมัยก่อนเราจะซื้อของที่เขาชอบมาให้กินเขาก็จะไม่กินบ้าง ทิ้งไว้ในตู้เย็นบ้างพอเรามีพี่ตุลเรารู้แล้วว่าเขาจะยอมคนนี้เขาไม่ยอมเรา เราก็จะสะกิดลงไปดูให้หน่อยดิตุลสมมุติอยู่ข้างบนคุณแม่อยู่ข้างล่างคุณแม่งอนก็แบบพี่ตุลลงไปดูให้หน่อยแม่หายยัง พอลงไปคุณแม่ครับทานหรือยังครับเออทานแล้วละเดินขึ้นมายังตึงๆอยู่ อยากได้ลูกไหมตุลไม่ทั้งคู่นะครับเคยคุยกันแล้วว่าไม่อยากมีคือเป็นห่วงเขาด้วยถ้าเรามีเขาแล้ว เราเลี้ยงเขาด้านหนึ่งแต่อีกด้านเขาต้องออกไปเจอข้างนอกซึ่งเอาจริงๆ ทุกวันนี้มันก็ไม่น่าเจอเท่าไหร่ก็จะสงสารเขามากกว่า แม่น้อยแต่สมัยนี้แม่เริ่มปล่อยวางแล้วเราควบคุมเขาไม่ได้ต่อให้พ่อแม่ดีขนาดไหน ถ้าเด็กมันเป็นไปดึงไม่อยู่เหมือนกันหญิงหญิงรู้สึกว่าการจะมีก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมแล้วแต่วาสนาเลยถ้ามีต้องมีธรรมชาติเท่านั้น นั่นแปลว่าเขาส่งมาให้เรามีแต่ณวันนี้เมื่อมันไม่เกิดและมันไม่มี แปลว่าหญิงอาจจะจบที่ชาตินี้แล้วหรือเปล่าก่อนหน้าที่จะแต่งงานที่หญิงทำทุกอย่างเพื่อแม่น้อยปลดหนี้ทุกคนก็ทราบดีว่าเป็นสิบล้าน แม่น้อยทุกคนพูดว่าคุณรู้ตัวไหมคุณได้ลูกสุดประเสริฐจริงๆ ก็บอกว่าขอบใจมากที่ให้เกียรติกับน้อยแต่จริงๆน้อยจะบอกตามตรงน้อยโคตรโชคดี ถูกรางวัลไม่รู้กี่พันล้านได้ลูกคนนี้มา ใจลึกๆแม่รู้สึกผิดมากแม่น้อยรู้สึกผิดมากทำแต่เรื่องให้ลูกตลอดเดี๋ยวใช้หนี้ให้จะทำยังไงให้ลูกเรามือความสุขที่สุด เพราะฉะนั้นแม่ถึงบอกว่าใครก็ได้ที่รักได้ครึ่งของฉันเอาไปเลย แม่อยากจะบอกอะไรลูกแม่น้อยทำให้แม่แค่นี้พอแล้วต่อไปลูกก็ตกโตรวงความสุขให้มากๆไม่มีแม่ก็ไม่ว่า แต่ที่แม่พูดไปคืออย่าห้ามแม่ทำส้มตำแม่ก็จะไม่ขัดขืนอะไรทั้งสิ้นแม่หมดแรงแม่ก็หยุดเอง เพราะเราไม่ได้ลำบากอะไรมากมายลูกดูแลแม่อย่างดีที่สุดแม่ขอบคุณตุลด้วย ไม่ต้องมาทำอะไรให้แม่มากแล้วดูแลซึ่งกันและกัน ลูกเป็นแบบนี้ตลอดไปแม่ชื่นใจที่สุดแล้วแม่รักลูกไม่ได้รักพี่ตุลคนเดียวไม่ต้องน้อยใจขอบคุณแม่เกดมากๆที่เรามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันถึงน้อยจะไม่สบายเหมือนแม่เกดแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง น้อยได้สิ่งที่ดีมาก็ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติกับครอบครัวของน้อย หญิงหญิงเห็นแม่เป็นคนแบบเต็มที่กับทุกอย่าง แต่เหมือนเขาทำอะไรมันไม่เป็นหรือเทียบเท่ากับแรงที่เขาลงไป อยากให้เขาได้เจอความสำเร็จในเรื่องที่รักเรื่องส้มตำเรื่องร้านถ้าหญิงมีกำลังมีแรง หญิงก็จะพยายามช่วยเขาให้มากกว่านี้หญิงก็รู้ในใจลึกๆเรามีความต่อต้านในสิ่งที่เขาทำ อยากให้เขาพักแล้วแต่ว่าเราก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่เขายังเชื่อมั่นในตัวเอง มันเป็นความเชื่อมั่นของเราเราไม่อยากไปทำลายหรอกอยากให้เขาทำให้เต็มที่ไปเลยและหลักๆให้ดูแลสุขภาพเพราะช่วงหลังเห็นเขาทำงานหนักมันจะมีเรื่องแบบเจ็บขาแล้วชอบใส่ถุงเท้าเดินในบ้าน มันลื่นหญิงก็บอกอะไรที่เราเตือนอยากให้ฟังบ้างเขาก็แบบทุกวันนี้ใส่ถุงเท้านั่งเล่นในบ้าน เข้าห้องน้ำมันลื่นเขาเผลอล้มหลายทีแม่น้อยแม่บอกเด็กไม่ต้องบอกน้องหญิงแม่แข็งแรงไม่ได้เป็นอะไรมากมายมันรักแม่ที่สุด หญิงคือชีวิตแม่อยู่เพื่อลูกจริงๆหญิงดูแลสุขภาพอยู่กันไปนานๆแม่น้อยลูกก็เหมือนกันให้รักกันตลอดชีวิตนะรักกันให้มากๆแม่ฝากลูกแม่ไว้ด้วย ล่าสุดแม่มีฝ้าในปอดแม่น้อยมันมีจุดเล็กๆจะเป็นวัณโรคเหรอมันก็มีเอ้าน้อยไม่สูบบุหรี่ น้อยไม่กินเหล้าคุณน้อยเล่นตลกมากี่ปีแล้วสมัยก่อนมันจะสะสมคนที่อยู่ใกล้ควันบุหรี่ หมอบอกการรักษาไหม หญิงหลักๆก็คือเลี่ยงทุกอย่างที่แพ้พวกไรฝุ่นที่นอนเขาต้องทำความสะอาดบ่อยๆมีช่วงปีแรกๆห้ามไปที่ชื้นที่เป็นหนักไอหนักก็ไม่ได้ไปต่างประเทศจนหลังโควิดพาไปญี่ปุ่นเริ่มดีขึ้น แล้วเขาก็เริ่มไม่ค่อยไอ